วันนี้มีบทความหนึ่งจาก ซี เอ็น บี ซี นะครับ ก็เขียนโดย ทอม คอลลี่นะครับ ทอม คอลลี่เนี่ยเขาก็เป็นนักศึกษาพฤติกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ เขาก็ไปสำรวจนะครับ บทความนี้ชื่อว่า สองร้อยสี่สิบ minutes a day separate the rich from the everyone else นะครับ ก็คือ แปลเป็นไทยง่ายๆ คือว่าคนที่มีคนร่ำรวยทั้งหลายเนี่ยเขาใช้เวลา หก ชั่วโมงนี้ในแต่ละวันเนี่ยแตกต่างจากคนทั่วไปยังไงบ้างอ่านะครับแต่เขาบอกเป็นสำรวจมาน่าสนใจมาก เขาบอกว่า ตัวตัวทอมเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์นะครับ คนจำนวน อ่าสองร้อยสามสิบสามคนที่มีฐานะดีนะครับ แล้วก็ภาพต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนที่มีฐานะปานกลางทั่วไปหรือหรือค่อนข้างยากจนนะครับ ในเป็นตลอดเวลา สาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเมมีนาคมปี สองพันสี่ สองพันเจ็ด ซึ่งอันนี้นานแล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็เพิ่งเขียนสรุปอีกทีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาค้นพบว่า สิ่งหนึ่งที่คนรวยที่เขาไปคุยมาด้วยเนี่ย ใช้เวลาแต่ละวันเนี่ย สองร้อยสี่สิบ นาทีหรือประมาณหกชั่ว หก สี่ สี่ชั่วโมงแต่ละวันเนี่ย
สี่ชั่วโมง
ต่างกันทำอะไรบ้างนะครับ คือวันหนึ่งเรามี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาทีเนาะแต่มันจะมีบาง
ค่ะ
บางชั่วโมงเนี่ยที่เราเห็นได้ชัดเจนครับว่าคนจนกับคนรวยใช้เวลาต่างกันในเรื่องไปทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเขาบอกว่า มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าต่อไปนะครับ มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในเรื่องของการหมดหมดไปกับการ ทบทวนเป้าหมายและความฝันของตัวเองครับ ก็คืออยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการตั้งเป้าหมายหรือ dream setting เนี่ยไม่ใช่ dream เท่าแบบ ห้า ปี สิบ ปีหลังจากนี้นะ แต่ คนรวยที่เขาเขียนใช้คำพี่เขาคนรวยกันนะง่ายๆ คนรวยจะใช้ตั้งเป้าหมายวันนี้จะทำอะไรได้บ้าง จะทำอะไรสำเร็จ แล้ววันนี้เราจะไปเจอใครเราจะเป็นคนยังไง จะจะมี impression หรือจะสร้างความประทับใจให้กับคนที่พบเห็นได้ในด้านไหนบ้าง คือตั้งในในระดับ detail แบบนั้นนะครับ ภาพต่อมาครับ เขาบอกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนรวยเนี่ยใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในแต่ละวันนะครับ ก็คือใช้ไปกับการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ ฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือที่ปัจจุบันก็จะมีฟังพอดแคสต์นะครับ หรือว่าไปเข้าเรียนโรงเรียนวิชาอะไรต่างๆนะครับ ต่อมาครับ เกือบทุกคนนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีต่อวันในการออกกำลังกายอ่าอันนี้ก็ง่ายๆนะ คือไม่ได้มากขนาดต้องวิ่งวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แต่ขอแค่ สามสิบ นาทีต่อวัน ขอเป็น aerobic exercise exercise ก็คือ อ่ะก็ก็ไม่ต้องอธิบายเนาะ aerobic exercise นะคือต่อเนื่องนะครับ
ครับ
แล้วก็แบบไม่ต้องอะไรมากนะครับอ่าภาพต่อมาครับเขาบอก เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีต่อวันในการ รู้จักคนใหม่ๆ ถึงที่เขาเรียกว่า rich relationships ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับ คนรอบตัวพัฒนาความสัมพันธ์ให้มีคุณภาพขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เขาเขียนมาน่าสนใจมากคำว่า rich relationship เนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณไปคบกับคนรวยนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดคำว่า rich relationship นี่คือไปปรับปรุงซ่อมแซมและเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดี คนไหนที่คุณทะเลาะด้วยไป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 ก็ไปไปไปทำความเข้าใจซะนี่ก็เป็น rich relationship นะครับ คนไหนที่ดีอยู่แล้ว คนไหนที่มีความสนใจเดียวกับคุณก็ไปศึกษาหาความรู้คุยร่วมกันเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมหาเวลา สามสิบ นาทีต่อวันในการนี่แหละนะครับ สร้าง rich relationship
ครับ
ข้อต่อมาครับ ก็คือมีเวลาแต่ไม่บอกนาทีนะจำนวนนาทีว่าให้พักผ่อนแล้วก็มี leisure activities ก็คือมีกิจกรรมงานอดิเรกต่างๆ ที่เรารู้สึกผ่อนคลาย คือจะทำคือคนรวยเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะตึงทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ทำงานทุกนาทีมันก็ต้องมีเวลาพักผ่อนกันบ้างนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เป็นห้า อย่างหกอย่างสิหกอย่างที่ทอมแคลรี่เขาสรุปมาให้ฟังในช่วง เจ็ดโมงครึ่งนะครับอย่าลืมเอาไปใช้กันนะครับสี่ชั่วโมงต่อวันที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่น โดยการใช้ไปกับเรื่องเหล่านี้นะครับอ่ะฝากกันนานๆมีเจ็ดโมงครึ่งมาฝากที